เอาละทุกคนสวัสดีอีกนะครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่กับพวก สัตว์ ป่าทั้งหลายนะครับแล้วก็เจ้าไดโนเสาร์นี่มากันเป็นทีมเป็นแก๊งเลยนะครับโอ้โห นี่ทีมช้างมาแล้วก็นี่ทีมไดโนเสาร์นะครับมาทำอะไรกันโอ้โหว้าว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 นี่พวกท่านมาทำอะไรกันอยู่ที่ไหนเนี่ยให้ตายสิโรบิน เย็ดเย็ดเย็ดเย็นี่เรามาดูกันเลยว่าเจ้า ไดโนเสาร์พวกนี้ มันจะทำอะไรกัน โอ้นี่ จะสู้ควายเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นควายใจเย็นใจเย็นใจเย็นควายใจเย็น เฮ้ยจะสู้กับไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ควายตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับเนี่ย นี่ควายตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วไม่ต้อง หลายตัวนี่ควายของเราแข็งแรงมากเลย ว้าวถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าต้องมาแข่งกันแล้ว นี่ไปเลย ควายไปนู่นแล้วควายหนีเพื่อนไปแล้ว เอาไป นำทางไปเลยเจ้าควาย ไปเลยไปเลยไอ้เชี่ย ล้มไปแล้ว เฮ้ยว้ายกลับมาก่อน กลับมาก่อนเจ้าควาย โอ้โห ไปไปหาเพื่อน ไปเลยไปเลยไปหาเพื่อนเลย เฮ้ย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 ชนกันเลยชนกันเลย ควายของเราสุดยอดจริงนะครับ แม่ อ๋ออ๋อ นี่ว้ายหงายท้องไปแล้ว รวมด้วยช่วยกันนะทุกคน นี่ช้าง โอ้ ไม่ธรรมดานะครับเจ้าควายเนี่ย ล้มละเนระนาดกันไปแล้ว นี่ เจอกับช้างน้อยของเราเป็นไง ช้างน้อยของเราเป็นไง ไปเลยช้างน้อยไปเลย เอ้ยนอนดิ้นแนวแนวกันเลย ว้าไดโนเสาร์มาแล้ว ดูตัวนี้สิทุกคน ไปเอาใหม่เริ่มใหม่ไปเลย ไปเลย เริ่มใหม่ไปเลย เย้ โอ้โหเป็นฝูงเลยทุกคน โอเค ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ